ครับ ขอเชิญผู้รับฟังครับมีข้อสงสัยคำถามเชิญได้เลยครับหรือคำแนะนำน้องๆก็ได้ครับคำแนะนำของน้องอภิวัฒน์เนาะ นะครับ
ครับผมเอกพลนะครับอาจารย์
อ๋อผมอยากให้พี่เอกพลพูดมากเลย
อ่าครับ
<laughs> ฟิลนี้เลยโอเคครับเชิญครับ
ครับ ถามผู้นำเสนอหน่อยครับว่าทำไมใช้Kalman ก่อนเข้าตัวoptimization model ครับ
สไลด์ครับพี่ อ่านี่ใช่ไหมครับ ก็คือที่จริงอาจจะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ก็คือ
ครับ
state ตัว estimation ตัวเนี้ยบางครั้งอาจจะไม่มีก็ได้นะครับแต่ที่เขาต้องมีตัวนี้ขึ้นมาก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะในบางครั้งเราไม่สามารถ รับ input มาได้รับ input จากตัวนี้มาได้เราเลยต้องมี state estimation เพื่อสร้างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปเข้าซึ่งโดยปกติเราสามารถตัดบล็อกตรงนี้ทิ้งไปเลยก็ได้แล้ววน loop เข้ามาตรงๆเลย แต่ไอ้ตรง Kalman filter นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่
อืมครับครับ จะ ก็ ความจริงก็ถูกต้องนะครับก็คือมันเป็นการ prediction state เนาะก็คือปกติ feedback ส่วนมากของเราอ่ะมันไม่ได้เป็น continuous เราก็เลยต้องการทำให้มันซึ่ง optimization model เนี่ยถ้าเราจะหาอะไร เข้าไปในโมเดลเนี่ยมันควรเป็นอะไรที่ continuous มันจะได้ไม่ขาดช่วง
อืม ครับ
เข้ามาฟิลเตอร์มันก็ช่วย predict ตรงนั้นนะครับ อันนี้ดีมากเลยครับ ผมก็ว่าจะใช้เหมือนกันครับ อยากจะถามว่า thesis ที่คิดนี่จะทำทางด้านนี้เหรอครับ
อืมไม่อันนี้ผมคนละ field เลยครับผมทำเรื่อง Big Data ครับ
อ๋ออ๋อ
<laughs> ผมทำไป
อืม
field ซอฟต์แวร์เลยครับ
อ๋อครับพอดีเห็นการนำเสนอ ก็รู้สึกว่าค่อนข้าง เข้าใจพอสมควรครับ ก็ขอชมเชยมากกว่าครับที่อธิบายได้ดีครับ
ขอบคุณครับพี่
อืมตอนแรกผมคิดว่าเป็น field นี้นะเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคก็ predictive control แล้วเราทำ Big Data เรารู้เรื่องพวก predictive บ้างไหมครับพวก อะไรพวกเนี้ยฮะ
อะไรนะครับอาจารย์
ตอนที่เราทำ Big Data ครับเกี่ยวกับเรื่องพวกpredictive
อ๋อ
มีไหมฮะ
อ๋อมีครับแต่ของผมจะทำในเชิงคือโจทย์ของผมคือ เทคโนโลยีIndustrial 4.0 อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ผมพยายามจะเปลี่ยนตัว traditional พวก HPC หรือว่าระบบ detection ที่อยู่ ใน รายผลิตใน อุตสาหกรรมแบบอะไรอย่างเงี้ยครับไปเป็นการใช้พวก anomaly detection อะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะใช้เช่นคือโดยปกติเราโดย background คือเรา detect ตาม subject อะครับ subject ก็คือตามคนหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรตาม specialist ของ process นั้นนะแต่โดยความเป็นจริงอะการ detect มันควรจะ detect ตาม object ก็คือตามประเภทของ Data ตามpattern ของ Data ว่าเนี่ยนะปกติ ถ้าแบบเขาเรียกว่าสถานการณ์ปกติ Data ควรจะมี pattern อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ detect ตามตัว subject อะไรอย่างนี้ครับ เราควรจะ detect ตาม object ซะมากกว่า ในเชิง Data ครับ
ครับ ขอพี่วัดย้อนไปดูหน้าที่เป็น optimization ตรง FOC ที่มีผล IDS แล้วก็ P in นะครับ ตาราง โอเค ตารางนี้เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้าย้อนไปอีกหน้าหนึ่งมันจะเป็นฟัง cost function เนาะที่เป็น ที่เขาทำเนี่ย เขาจะทำให้ dp by di เป็นศูนย์ก็คือหมายถึงว่า
ครับ
อันนี้เขาต้องการมินิใหม่ปะมินิใหม่ P in อะไรประมาณนี้ปะ
optimize ใช่ครับนี่ ครับ ครับผมใช่ครับ
โอเค แล้วเขาก็ต้องการเพื่อหา IDS เนาะที่เหมาะสม
ครับ
IDS ที่เหมาะสม ผมไม่แน่ใจว่าได้อ่านมาไหมครับว่าเขาใช้อัลกอริทึมอะไรในการหา optimization นะครับ
ก็คือตัว optimization ตัวนี้เขาก็หาก็ diff ธรรมดาครับอาจารย์เห็นเขาสมการแล้วเขาก็
จุดตัดอ๋อเหรอ ก็คือหาโอเค
แล้วเขา แล้วซึ่งโดยปกติมันจะเป็นกราฟใช่ไหมครับแล้วเขาโดยปกติกราฟแล้วมันก็เขาต้องการหา
ใช่ใช่
point บนกราฟก็คือเป็นการหาจุด slope ที่ดีที่สุดของกราฟออกมาเขาก็จะได้
อืม
slope ของแต่ละตัวออกมาครับ
อ๋อโอเคอนุพันธ์ดับหนึ่ง
อ่า
โอเค อ๋อนี่ใช้เป็นฟังก์ชันคณิตศาสตร์มากเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ซับซ้อนมาก
แต่ มันเป็นสมการที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรของมอเตอร์ เหนี่ยวนำอะ induction motor มันเลยสมการไม่ซับซ้อนแต่ถ้าไปอีกมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เขาเขียนเอาไว้ซึ่งซับซ้อนมากผมไม่ได้ยกมาเป็นของPMSM
อ่าฮะ อืม
ครับอาจารย์
อืมอืม
แล้วเขาไม่สามารถแก้ด้วยวิธีนี้ได้เขาเลยไปใช้ numerical method พวกNewton Raphson เพื่อหาผลเฉลยของสมการออกมาทีหนึ่งตัวนั้นก็จะซับซ้อนมาก
อืม อืม
ซึ่งผมก็
อันนั้นก็จะเป็น approximate
ใช่ครับเป็น approximate ใช่เพื่อให้ตัว
ประมาณเหมือนกัน อืม
ไอ้ค่า error ต่ำกว่าเท่าไหร่เนี่ยที่เขาเอาไว้ว่ามันต้องคำนวณไปไป
ก็คือในย่านที่ยอมรับได้
ครับ
อืม
ว่าเป็นจำนวนกี่รอบแต่ผมก็งงโดยปกติว่าในตัว PMS เราจะไม่มีการจ่ายกระแสเข้าไปที่ ตัวนี้ตัวstator เพราะว่ามันเป็นแกนแม่เหล็กถาวรแล้วเราไม่จำเป็นต้องสร้างเราไม่ต้องจ่ายกระแสเพื่อสร้างฟลักซ์ให้กับมัน
อืม
ตรงนั้นในตัว PMS มันก็เลยเป็นศูนย์ครับ ทีนี้พอเราทำ
อืม
simulation ออกมา ตัวเนี้ยที่จะมีการประหยัดพลังงานค่ามันติดลบออกมา ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า คำว่าติดลบที่โชว์ใน paper มันให้นิยามมันยังไงนะ
อ๋อ
กระแสที่เป็น
มันอาจจะเป็นการจ่ายอะครับ การจ่ายกระแส บวกลบเนาะก็อาจจะเป็นทิศทางการไหลอะครับ ทิศทางการไหล
แต่ตัวคือเขาก็ทำผลเฉลยมาเหมือนกันนะครับอาจารย์คือแต่ในช่องนี้ของเขาอาจจะ
อ่ะอันนี้คือใน thesis เนาะอันนี้คือใน thesis
แต่ในของเขาอะตรงเนี้ยจะเป็นศูนย์
อ่า
แล้วตรงเนี้ยจะเป็นติดลบ ลบนิดนึงประมาณ-2
อ่า
-3อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ผมก็เลยนึกไม่ออกว่ากายภาพมันเป็นยังไงมันฟลักซ์มัน ลดลงหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
มีการประหยัดพลังงานถ้าเป็นถ้ากระแสในการสร้างสนามแม่เหล็กก็น่าจะทำให้อะไรฟลักซ์ลดลงได้ แล้วเดี๋ยวนะทำไมติดลบเดี๋ยวนะมันเราไม่ได้เอามาเอาข้อมูลชุดนั้นมาใช่ปะที่ว่าข้อมูลที่ติดลบ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมหาผมต้องเปิดอะไร
ใน paper ใช่ไหมแต่อันเนี้ยผมนี่เป็นข้อมูลใน thesis ใช่ปะที่มีรูปลายน้ำเป็นยาโมอะ
ใช่ครับ
ตามมอเตอร์สอเออนี่ thesis
อ่ะ อันนี้อาจารย์เห็นที่สิ่งที่ผมเปิด
อ่าอ่าครับผม อืม
เนี่ยครับอาจารย์ IDS saving
ติดลบ
ใช่
เขาลองไปอ่านดูอันนี้ตอนรับสารอันนี้เป็นของ PMSM ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม IDS Saving อืม เป็นการทดสอบเลยนะครับสารในการหาค่ากระแสที่ฟิลเตอร์บนแกน B และให้เกิดการประหยัดพลังงาน อืม น่าจะเป็นการลดลงหรือไม่ ก็อะไรสักอย่างอะครับติดลบเนาะ หรือว่าเพราะว่าถ้ามองในรูปของการประหยัด มีเข้าด้วย อืม
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ไป น่าจะศึกษาเพิ่มเติมได้
ได้ได้ครับ แล้วเราเป็นเด็กมรสเหรอครับ
โอเค อ่าครับ
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับอาจารย์
อ้าวเหรอเราทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาพูดอ่ะเราเป็น Big Data เออ
ผมยังไม่รู้ว่าจะตอนแรกก็ จะหาเรื่องที่เกี่ยวกับ Big Data แล้วก็ EVM ที่เกี่ยวกันก็ไม่รู้จะทำเรื่องอะไรก็นึกไม่ออกเหมือนกัน
เอาเหรอ จริงๆน่าจะเป็นเรื่อง network ที่เป็นแบบเอ้ยมีข้อมูลการชาร์จเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่านั่นเป็น Big Data ได้ไหม เออ ก็เลยเอ้ยเราหยิบ
ความจริง <coughs> ความจริง
ครับผม
IDS ติดลบนี่มันจะทำให้เวกเตอร์ลัพธ์ของ ID กับ IQ อ่ะมันเปลี่ยนมุมไปแล้ว
อืม
การหมุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมุนไปทางเดิมนะครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวผมอาจจะ ลองไปอ่านดูน่าสนใจครับอันนี้เนาะ
อืมลองดู thesis ของน้องอะไรนะชื่ออะไรนนทการใช่ไหม
ใช่ครับนนทการครับ
นี่ปอโทใช่ไหม thesis ปอโทเนาะ
ใช่ครับปอโทครับ
อืมเพราะตอนนี้เขาเรียนเอกอยู่โอเคครับ อืม ฝากพี่เอกพลไปดูนะ
ครับ
<laughs> โอเคครับ โอเคท่านอื่นมีข้อสงสัยไหมครับ เห็นมีคนหนึ่ง Power E ใครวะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง วุฒินันวุฒินันอยู่ไหม ศิษย์พี่เราอ่ะ พอรู้เรื่องไหมครับ
อยู่ครับ
พอรู้เรื่องพวกนี้ไหม
ก็พอรู้อยู่นิดนึงครับกำลังศึกษาอยู่ด้วยครับอาจารย์
ไม่เหรอคุยกับพี่นนทกรบ้างปะ ได้คุยกับพี่นนทกรบ้างไหมครับ
ครับยังไม่ได้คุยเลยครับอาจารย์
อ๋อเหรออ่าโอเคมีคำถามมีข้อสงสัยไหมเราไม่สงสัยเลยเหรอ
อ่ะยังครับอาจารย์
อ่าโอเคไม่มี ท่านอื่นมีคำถามไหมครับจารชา
โอ้ไม่ถนัดเลยครับอาจารย์
พี่ธีรสัน โอเค
เพราะว่าถ้าเกิดแบบดูค่าลบได้อะไรได้ผมก็ดูว่าเออมันน่าจะมาจากเฟสแหละครับเพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้วมันเป็นสามเฟสอยู่
อ๋อโอเค
ใช่ไหมครับแล้วถ้ามันเป็นเหนี่ยวนำด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่มันก็เหมือนเมื่อกี้ที่ทางคุณเอกพลพูดอะครับมันก็วนๆอยู่แถบเนี้ยครับ
ครับ อ่า อืม
แต่เผอิญ
โอเคครับ
ไม่ถนัดจริงๆ <laughs> ยกเว้น
<laughs> ผมก็ไม่ใช่ field นี้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
โอเค
แต่มันถ้าจะมีมุมถามมันก็จะต้องถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดแบบมันเป็นเรื่องแบบอย่างเงี้ยไอตัว Big Data เองถ้ามันจะเอาถ้าไม่ใช้สูตรอันเนี้ยครับมันไปใช้สูตรไหนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็เก็บข้อมูลแล้วก็เอามา
อืมอืม
predict เนาะ พอเวลาเราไป predict ส่วนสิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดในการ
อ่า
predict มันก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ไงอันเนี้ยมันถูกไม่ถูก
ครับ
แล้วมันจะพูฟได้ยังไงอะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่ามัน
ต้องมีการ
ใช่ครับ
อย่างนี้เขามีค่าคำนวณกับค่าซิมพิสูจน์ซึ่งมันก็เป็นค่า ไม่รู้ว่าไหนจริงไม่จริงอะนะมันไม่ใช่ค่าทดสอบ
ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลมันเยอะมากพอหรือเปล่าอะครับเหมือนกับ
เออจริง
Big Data ที่มันเอาเข้ามาจริงๆแล้ว ก็
อ่าใช่ครับ
ก็ที่อ่านอ่านอยู่ผมก็ยังสงสัยอยู่หลายๆเรื่องเช่นการทำเอาพวก Machine Learning มา learn อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเท่าไหร่ข้อมูลมันถึงจะพออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันมีหลายแบบใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่
แล้วก็ในแต่ละแบบอะครับมันก็ เอ่อ บางอันก็ x y เราธรรมดาก็ใช้เป็นไอ้ regression ธรรมดาได้บางอย่างมันก็ใช้ไม่ได้หาให้ x มาหา y ก็แล้วก็แบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมาอันไหนมันจะถูกสุดท้ายมันก็ต้องไปดูว่า
ครับ
predict ออกมาแล้วมันประหยัดได้จริงไหมเหมือนกับที่ ไม่กี่วันที่เพิ่งอ่านอ่านมามันก็เหมือนกับ ประหยัดไฟจริงไหม เอามาแล้วก็ประหยัดไฟจริงไหมไอ
อืม
ไอ้ รถไฟฟ้าที่เราเอามาใช้กันตกลงประหยัดจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ครับมีแค่นี้ครับ
จริงๆจริงๆถ้าข้อมูลจะเยอะมันต้องมีอ้างสถิติอะไรเข้ามาด้วยเพราะว่าในหลักสถิติก็จะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะมาทำให้คนยอมรับได้ กับอีกอันหนึ่งคือต้อง verify ด้วย experiment นะครับก็คือหรือ implement ก็คือต้องมีการทดสอบอันนี้ก็จะ verify ได้แบบนี้ถ้าทดสอบไม่ได้ต้องใช้สถิติ ต้องใช้สถิติเข้ามา
แต่สถิติอะครับเวลาเราเรียนผมก็สงสัยอีกอะครับอาจารย์ขยันสงสัย
เป็น tool ว่า
คือเวลาเราต้องการข้อมูลใหญ่ๆใช่ไหมครับ แต่เวลาเราเอามาจริงๆเราเอาข้อมูลน้อยๆมาทำ
อ่า <laughs>
<laughs> ผมก็งง
เราก็จะ
ก็ไปเอา sample <laughs> จาก population เอามาทำเอา
simplify เอา เอ อ
sample มาทำเอ้าแล้วมันจะเป็นตัวแทน แล้วมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
simplify ใช่ <laughs> ก็เลยต้องทำ
เมื่อกี้จะถาม
Big Data ต้องทำ Big Data
ใช่ครับจะถาม Big Data เท่าไหร่ยังไงมันถึงจะเรียกว่า Big Data
เออมีข้อมูลไหมครับอภิวัตมีข้อมูลไหม
ต้องถามน้อง เขาศึกษาเรื่องเนี้ย
เออถ้า Big Data
ตอนนี้ผมก็ยังเป็นหน้าใหม่ใน field Big Data เหมือนกันครับ
อ๋อครับงั้นถามไม่ได้ใช่ไหม
เพราะว่า อย่างตอนนี้ยังไม่ได้เลยแต่ผมตอบได้นะว่าตัวที่พี่บอกว่าข้อมูลแบบว่าปกติก็จะใช้วิธีพวกไอ eigenvector เพื่อเป็นตัวแทนในการหา พารามิเตอร์ได้ไหมครับเพราะว่าด้วยความเป็นจริง Data มันเยอะมากซึ่งผมก็เข้าใจ แต่ถ้าเราต้องการหาตัวแทนเราก็อาจจะใช้พวก
อืม
eigenvector ในการ
อืม
เป็นตัวแทนออกมา เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใช้ทั้งหมดเพราะว่าประมวลผลมันก็เยอะแล้วก็เรื่องที่บอกว่าเอา
อืม
Data มา train เท่าไหร่ถึงจะพอมันจะมี มันมีพารามิเตอร์ครับเขาจะเป็นการพารามิเตอร์ที่ใช้คำนวณว่าข้อมูลออกมาแล้วอ่ะ Data เท่านี้มันจะเกิดการ over prediction ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ที่มันมีชื่อในเชิงโมเดล
อืม
อืม
AI แต่ผมจำไม่ได้
มันก็เหมือนกับที่เมื่อกี้เราไอ้ที่เมื่อกี้เราพูดไปพวกไอ้
อืม
over อะไรนะ overfitting พวกอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายแหล่การทำ
อืมอืม
normalize พวกอะไรอย่างเงี้ยในการ clean data อะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดผมก็อ่านแล้วก็
อืม
พอคิดคิดไปแล้วผมว่ามันก็สำหรับตัวผมนะผมว่ามันก็ฟุ้งไป ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ <laughs> ผมก็จะใช้โมเดลถนัดผมนี่แหละว่าโอเคถ้าแบบนี้เราใช้อันนี้มันผลมันน่าคือส่วนใหญ่
อืม อืม
เหมือนกับเราจะรู้ตอนจบอะครับ
อืมอืม
เหมือนกับเราอ่านนิยายแล้วพอหยิบมาขึ้นมาเล่มนี้ปุ๊บอ่านไป ครึ่งเล่มก็รู้แล้วครับว่าจบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะใช้เทคนิคธรรมดาธรรมดาเหมือนเท่าที่เราเคยใช้อะครับ
โอเคครับ
ครับโอเคครับ <laughs> แลกเปลี่ยนครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผมยินดีครับ